ไม่ดีทั้งนั้นใช่ไหม โสโครกทั้งนั้นใช่ไหมเราเกลียดทั้งนั้น แต่ว่าเวลาอยู่ในตัวเรา เราก็ยังไม่เห็นว่าไอ้ตัวเราเนี่ย เป็นเครื่องห่อหุ้ม ซึ่งไอ้ปฏิกูลไว้ เป็นเครื่องห่อหุ้ม เหมือนกับ ใบบัวหรืออะไรถุงอะไรอย่างหนึ่ง ที่ป้องกัน ถุงอะไรชนิดหนึ่งที่กันกิเลสแค่ที่ใส่ของเน่าๆไว้น่ะ ซื้อปลามาหรือของเน่าใส่ปลาใส่อะไรอะไรเนี่ยของเรานี่เหมือนอย่างนี้ ร่างกายของเรานี่เหมือนกันอย่างนั้นแต่เราไม่เคยรู้สึกเลยนะว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ความจริงนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นถ้ามันยังไม่ออกมาข้างนอกแล้วไม่เป็นไรอะไรที่ออกมาแล้วจากภายในร่างกายของเรานี่เราเกลียดทุกอย่าง นะ เนี่ยถ้าพิจารณาอย่างนี้แล้วถึงจะเห็นว่าสังขารร่างกายนี่ ไม่มีสาระไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็นที่น่ายินดี เป็นของที่ควรจะน่าเบื่อหน่าย เป็นเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยเครื่องปฏิกูลนี่ถ้าเราเห็นอย่างนี้นะ กิเลสเราถึงจะหมดได้นะ เนี่ย ทีเราไม่เห็นอย่างนั้นนี่เราเห็นดีทั้งนั้นไม่ว่าอะไรแต่ข้างนอกเราไม่ดีทั้งนั้นแหม ดัดจริตเห็นไอ้นี่จะไปซื้ออะไรกินหน่อยก็โอ้โหสกปรกกินไม่ได้แต่ไอ้ในท้องตัวนั้นมันสกปรกยิ่งกว่านั้นอ่ะไหนๆใช่ไหม สกปรกกินไม่ได้ไอ้นั่นฉันก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินได้แหมดัดจริตมาก นี่ดัดจริตมากแปลว่าแสดงว่ากิเลสมาก ใช่ไหม แต่กิเลสไม่มากแล้วก็ สำรวมท่านยังฉันเห็นไหม ท่านต้องการจะละกิเลสไหมท่านต้องการไม่ให้กิเลสเกิดทุกอย่างทำอะไรไม่ให้เป็นปัจจัยแก่กิเลสเลยอาหารต่างๆเอามารวมกันหมดเลย คลุกเสร็จแล้วจึงฉัน เพื่ออะไรไม่ให้รู้สึกว่าไอ้นั่นอร่อยไอ้นี่อร่อยไอ้นี่ไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย พอใจแล้วไม่พอใจ ไม่ให้กิเลส เกิดขึ้น ไม่ให้เป็นปัจจัยแก่กิเลสอย่างนั้นที่จะปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา เราเนี่ยพอสำรวมเราก็กินไม่ได้ทั้งที่ของดีๆใส่มาดีทุกอย่างเลยแต่เอาไปรวมกันข้าวเท่านั้นเรากินไม่ได้แล้ว เห็นไหมเนี่ยความมารยาของเราไอ้กิเลสเนี่ยมันมารยามันทำให้เราหลง นี่ด้วยอำนาจอวิชชาใช่ไหมทำให้เราเห็นไปผิดจากความเป็นจริงไป ความเป็นจริงนี่มันไม่ใช่ ของที่น่ารังเกียจอะไรเลยเป็นอาหารที่เราหามาแล้ว ของดีทั้งนั้นที่เราจะกินเข้าไป แต่ว่า พอไปรวมกันเท่านั้นเราไม่ได้แล้ว เรากินไม่ได้แล้วเห็นไหมคะเพราะอะไรนี่อำนาจของอวิชชาจึงทำให้เรามีความรู้สึกผิดจากความเป็นจริงไปอย่างนั้น ปฏิกูลโต เดี๋ยว เฉกุจโตพิจารณาเห็นว่าสังขารนี้เป็นของพึงเกลียดอยู่เอง เป็นปกติธรรมดาประการหนึ่ง พิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมโสโครกอยู่เองแล้วไม่หนำซ้ำพาเอาสิ่งของอื่นๆโสโครกไปด้วยประการหนึ่งอมันทนะหโต หะ อมันทนะหันตโต พิจารณาเห็นว่าสังขารธรรมนี้ถ้าไม่ประดับแล้ว ก็ปราศจากงาม มีงามอันขจัด จากเพราะเหตุที่ไม่ประดับ เมื่อไม่ตกแต่งขัดเกลา ไม่ประดับเครื่องไม่ประดับเครื่องประดับแล้วอย่าว่าถึงจะงามแก่ปัญญาจักษุแห่งนักปราชญ์เลย แต่จะงามแก่ตาอันธพาลปุถุชนก็หางามไม่ พอเราไม่แต่งเนื้อแต่งตัวละไม่ใช่ต้องนักปราชญ์ถึงจะเห็นว่าไม่งามถึงแม้คนพาลกิเลส ก็เห็นเหมือนกันว่าไม่งามเห็นไหม นี่ปัญญาก็เห็นว่าไม่งามนะกิเลสก็เห็นว่าไม่งามนะ เนี่ยใช่ไหม ไอ้ที่เราไม่ชอบเราเห็นสกปรกเราเห็นอะไรไม่ดีเป็นปฏิกูลเนี่ยกิเลสนะ เราไม่ได้เห็นด้วยปัญญาแต่อันนี้ท่านเห็นด้วยปัญญา แต่มันต่างกันไม่ใช่เราจะไม่ดีแต่ว่าเหตุมูลที่จะให้รู้สึกอย่างนั้นมันต่างกัน นี่เรารู้สึกด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นต้องรู้สึกด้วยปัญญาถึงจะละกิเลสได้ และอยู่ๆเราไม่ได้เข้ากรรมฐานเราไม่ได้อบรมเอากิเลสออกจากจิตใจเราเสียก่อนให้ปัญญาเกิดแล้วเราจะ รู้ด้วยปัญญาได้อย่างไร ปัญญาเกิดแล้วปัญญาถึงจะสอนเราได้ แต่ระหว่างที่กิเลสอยู่ปัญญาก็ไม่เกิดได้ไปบังเกิดได้ ของเราคนที่ไปเข้ากรรมฐานอย่าว่าแต่ว่า จะ สำรวมถึงขนาดนั้นเห็นถึงขนาดนี้ เป็นแต่เพียงว่าสำรวมอย่าให้เป็นโอกาสของกิเลสเข้าได้เท่านั้น ก็ยังยากเต็มทีใช่ไหม เรายังสำรวมไม่ได้เลยนะไม่ใช่ลำบากลำบนไม่ใช่ต้องอดต้องอยากต้องหิวต้องอะไรไม่ใช่อย่างนั้นหรือต้องทุกข์ยาก แต่ว่ากิเลสมันต้องการอารมณ์อย่างนั้นอย่างนั้นเราก็ยังต้องทำตามมันทั้งที่เราอยู่ในกรรมฐานนั้น เขาห้ามอะไรมั่งเห็นไหมเนี่ยนี่ของท่านจิตท่านไม่ไปอื่นเลยไม่ไปนี่ที่จะไปยินดีไปพูดไปคุยกับคนนั่นคนนี้หรืออะไรต้องการจะหา ต้องการจะหา สิ่งที่พอใจ เอามา เพื่อกลัวกูลแก่กิเลสในเวลาที่เข้ากรรมฐานนั้น ไม่ได้เลยตลอดจนทั้งที่อยู่ที่อาหารทุกอย่าง ผ้าผ่อนนุ่งห่มที่หลับที่นอนทุกอย่าง จะไม่ทำเพื่อกิเลสเลย และกิเลสก็ไม่มีโอกาสจะเข้าที่ท่านพิจารณาอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใช่เราไม่เบื่อหน่ายเมื่อไหร่แล้วเราก็เบื่อหน่าย เนี่ยเราก็เบื่อหน่าย เนี่ยทุกคนอยากจะไปทำกรรมฐานก็เบื่อหน่ายเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่อยากไม่เบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายดิถึงอยากจะไปทำกรรมฐานแต่เบื่อหน่ายด้วยอะไร เบื่อหน่ายอันนั้นนะด้วยอะไรเบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่ชอบใจ ใช่ไหม สิ่งที่ไม่น่าพอใจไอ้นั่นก็ไม่น่าพอใจไอ้นี่ก็ไม่น่าพอใจอะไรแต่อะไรเราก็เบื่อหน่ายไปอย่างนั้นแต่ว่าไม่เบื่อหน่ายตัวเรานะ ยังไม่เบื่อหน่ายตัวเรานะ นี่ท่านพิจารณาของอื่นภายนอกมาแล้วก็ท่านก็เอามาใส่เข้าในตัวเรา จนกระทั่ง ถ้ายังไม่เบื่อหน่ายตัวเราอยู่ตราบใดยังไม่เบื่อหน่ายสังขารและนามรูปคือขันธ์ห้านี้ ก็ไม่มีหวังนะ แต่ทำยังไงอ่ะถึงจะให้เกิดความเบื่อหน่ายได้เราก็ต้องพิจารณา พิจารณาอย่างนี้พิจารณาเห็น ตามความให้ถูกให้ตรงกับความจริง ที่เราไปเข้ากรรมฐานนะไม่ใช่จะละอะไรนะไม่ใช่จะไปละอะไรกิเลสนะ ละความยินดีความเห็นผิดในตัวของเรานี่เอง ไม่ใช่จะไปละอย่างอื่น เราละไปเถอะอัดรถเงินทองเราละไปออกจากบ้านจากช่องใช่ไหมเราก็จะละไปได้นะ แต่ว่าตัวเรานี่ ไปแล้วละไปแล้วแต่มันก็ไปติดไอ้ตัวเรานะ <laughs> อยู่ มันก็ยังไปพอใจไอ้ที่ตัวเราอยู่นะเพราะอะไรเราไม่เห็นตัวเราว่าเป็นอย่างนี้ คนที่น้อมเข้ามานะ วิรูปโตพิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมนี้ไม่มีดีเลยแต่สักสิ่งสักอันพิจารณาให้เห็น แต่ ให้เห็นแต่ล้วนไม่ดีอย่างนี้ประการหนึ่ง วิภัชโตพิจารณาให้เห็นว่าก็คล้ายๆกันสังขารธรรมนี้ พึงเกลียดตลอด ภายในภายนอก พึงเกลียดทั้งพื้นต่ำและพื้นบนพึงเกลียด แก่ตน พึงเกลียดแก่บุคคลผู้อื่นพิจารณาอย่างนี้ประการหนึ่ง ฟังแล้วก็มันก็ไม่เกิดปัญญาหรอกเนี่ย เพราะฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องใช่ไหมก็ฟังไปงั้นแหละแต่จิตใจเรามันไม่นำจิตใจเราไปตามนี้หรอก มันไม่นำไปหรอกฟังก็ฟังไปเลยฟัง แต่มันไม่นำไป ไม่เหมือนว่าฟังเทศน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตใจก็ตามไปน้อมไปน้อมไป นี่ปัญญาก็เกิดขึ้นก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกต้องไอ้กิเลสก็หมดไปหมดไปเวลานั้นก็เกิดไม่ได้พอเทศนาจบท่านก็สำเร็จ ใช่ไหม ของเรานี่ฟังไปเถอะฟังไปเถอะแล้วก็ฟังแล้วบางทีเราก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าอะไรบางทีก็เป็นภาษาบาลีมั่งอะไรมั่งเราก็ไม่รู้เรื่องเลย เพราะงั้นหลักปริยัติมันก็อย่างหนึ่งนะคะกับหลักปฏิบัติ ให้พระโยคาพจร ยกปัญญาขึ้นพิจารณา อสุภลักษณะอันเป็นบริวารแห่งทุกขลักษณะด้วยประการชนิดในพิธีพิจารณาอนัตตลักษณะนั้น ให้พระโยคาพจรเจ้าพิจารณาด้วยอาการเป็นอาทิ คือ นิตอนัตตานะคะ ปรโตพิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมมีสภาวะแปรปรวนเป็นอื่น ไม่ยั่งไม่ยืนมั่นไม่มั่นไม่คงประการหนึ่งมันก็คล้ายๆกันกับอนิจจังนี่ก็อย่างเดียวกัน วิตโตพิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมเป็นปริตตธรรม เพราะเหตุเปล่าจากสภาวะเที่ยงแท้และงาม เปล่านี่ก็เหมือนกันเหมือนกับพิจารณาแต่อสุภนี่เหมือนกันไม่งาม เปล่าจากสภาวะเป็นสุข เป็นอาตมา เป็นอาตมาคือเป็นตัวตนนั่นแหละ บ่ไม่ได้เหมือนดังใจที่จะกำหนดกฎหมายนั่นประการหนึ่ง ตุจโตพิจารณาเห็นว่าสังขารธรรมนั้น ควรจะร้องเรียกชื่อว่าตุจธรรม เพราะเหตุว่าสังขารธรรมนี้จะงามจะดีจะเป็นสุขอยู่นั้นน้อยนักน้อยหนาให้พิจารณาดังนี้ประการ ไม่เหมือนกันนะวิสุทธิมรรค บางเล่มก็ใช้ภาษาอีกอย่างหนึ่งค่ะ สุญญโต พิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมนี้เป็นเครื่อง ศูนย์ประการหนึ่ง ศูนย์อะไร เป็นเครื่องศูนย์อะไรนี่ นะ อนัตตลักษณะนะนี่ ศูนย์อะไรศูนย์จากสังขารธรรมเนี่ย หรือศูนย์จากอะไร ฮะ ที่ศูนย์จากตัวตน ของท่านอีกคำหนึ่งศูนย์จากสาระ ธรรมที่เป็นสาระแก่นสารที่เป็นสารณะจะเป็นที่พึ่งอ่ะไม่มีแน่นอนแล้วก็ศูนย์จากตัวตน ศูนย์จาก สัตว์บุคคลไม่นี่อย่างนี้แล้วก็ ศูนย์จาก ไม่ได้อยู่ในอำนาจของใคร ไม่มีใครสามารถจะบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจตนได้นี่ลักษณะของอนัตตาห้าอย่างแต่นี่อนัตตานี่มันก็ตกอยู่ในลักษณะอนิจจังและทุกขังนั่นเองนะ เป็นเครื่องศูนย์ศูนย์เฉยๆศูนย์อะไรนะ สังขารธรรม ไม่มีศูนย์แล้วจะไปพิจารณาอะไรแล้ว อาสามิกโตพิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมนี้หาเจ้าของบ่ไม่ได้ เพราะเหตุประพฤติตามวิสัยแห่งตน ตามถนัดแห่งตน หาผู้บังคับบัญชา ว่ากล่าวบ่ไม่ได้ประการหนึ่งนี่ มีตนนะ เห็นไหม สังขารธรรมนี้หาเจ้าของไม่ได้ เพราะเหตุว่าประพฤติไปตามวิสัยแห่งตนเจ้าของนะไม่มีนะแต่ยังมีตนนะ นี่เห็นไหมฟังดิ ตามถนัดแห่งตน ยังไง ก็มีตน หาผู้บังคับบัญชาว่ากล่าวบ่ไม่ได้ประการนี่เห็นไหม ทีแรกบอกไม่ใช่ตนมาถึงตอนนี้แล้วบอกว่าเป็นตนเนี่ยอยู่ในลักษณะอนัตตาด้วยกันนะ ด้วยกันเพราะอย่างนั้นลำบากมากนะ เรื่องหลักฐานเนี่ย แต่ถ้าโบราณแปล จะไม่ใช้คำพูดอย่างนี้นะ วิสุทธิมรรคโบราณไม่ใช้คำพูดอย่างนี้ อานิสละโต บาลีน่ะ มีอย่างนี้ แต่ว่าเป็นภาษาไทย พิจารณาให้เห็นว่า สังขารธรรมนี้หาผู้จะเป็นใหญ่ขู่เข็นข่มขี่บ่มิได้เลยเป็นอันขาด ถึงขั้นที่มีอาชญาอานุภาพ ปราบปรามปัจจามิตรได้ทั่วไป ในพื้นปฐพีนั้นก็ดี บ่มิได้ ปราบปรามสังขารธรรมได้ สังขารธรรมนี้ เป็นอิ อิสระอยู่แก่ตน ประพฤติตามวิสัยแห่งตน ที่ถูกแล้วควรจะต้องพูดว่าประพฤติไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่ไปเป็นตามอำนาจของใครผู้บังคับบัญชา และนี่กลับเป็นมีตนขึ้นมากับตั้งตนขึ้นมาอีกอย่างนี้วันนี้ฟังดูก็ลำบากแท้ ถึงจะเจ็บก็เจ็บ ถึงจะปวดก็ปวดถึงทีจะ เมื่อยก็เมื่อยถึงทีจะมึนก็มึนนี่ ก็พูดไปเถอะซ้ำซากกัน ถึงทีจะ แก่ก็แก่ถึงทีจะตายก็ตายใครจะห้ามก็ไม่ฟังเหตุนี้จึงว่าหาผู้ใดจะเป็นใหญ่ขู่เข็นข่มขี่บ่ไม่ได้ พิจารณาให้เห็นชัดดังนี้ประการ อาวส อาสวะ อาวสวัตติโต พิจารณาให้เห็นว่าสังขารธรรมนี้มิใช่ตนมิใช่ของแห่งตนเพราะเหตุไม่ประพฤติตามอำนาจแห่งตนนั้นนั้นประการหนึ่ง ทีแรกบอกว่าเป็นไปตามอำนาจของตน พอมาถึงที่นี้บอกว่าไม่ได้ไปเป็นไม่ได้ประพฤติไปตามอำนาจของตนไอ้ตนสองอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหม ให้พระโยคาพจรเจ้ายกปัญญาขึ้นสู่อนัตตลักษณะ พิจารณาให้เห็นด้วยประการดังนี้เป็นต้นดังนี้ มีคำปุจฉาว่า เหตุไฉนจึงให้พิจารณาดังนี้วิสัชนาว่าให้พิจารณาชนี้เพราะเหตุจะได้สำเร็จอุบายที่จะให้เปลื้องตนออกให้พ้นจาก สังขารธรรม เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง สุ่มปลาครอบงูเห่าตัวหนึ่งลง บุรุษนั้นสำคัญว่าปลายื่นมือลงไป ยื่นมือลงไปตามช่องสุ่ม คว้าเอาต้นคอแห่งงูนั้นแห่งงูเห่านั้นได้ ก็ดีใจว่าทีนี้กูจับปลาได้สำเร็จความปรารถนาแห่งกูแล้วครั้นยกขึ้นมาพ้นน้ำแล้ว แลเห็นแสกศีรษะทั้งสาม รู้ว่างู มีความสะดุ้งตกใจ เห็นแต่โทษ ก็มีจิตหน่ายจากอาลัยในที่จะถือเอาบุรุษนั้นก็มีความปรารถนาจะสละงูให้พ้นจากมือ มิให้ทำร้ายอาตมาได้จึงจับหางงูคลายขนด จากแขน ตัวแล้วจึงยกขึ้นแกว่งบนเบื้องบนศีรษะ สองรอบสามรอบจะทำให้ ทุพพลภาพ ถอยกำลังลง สลัดพ้นจากมืออาตมะแล้วก็รีบเร็วขึ้นจากน้ำเห็นไหมนี่ละอุปมาอย่างเงี้ยตรงไหน เราจะไปเข้าใจไงว่า นี่อุปมาความรู้สึกนะ ผู้ที่ทำวิปัสสนานะ นี่อุปมาในเรื่องวิปัสสนาทั้งหมดที่ทำมาวิปัสสนาที่อธิบายมาแล้ว เนี่ยท่านอุปมา อันนี้ท่านอุปมามาสรุปความอุปมาเราก็ฟังแต่อุปมาใช่ไหม แล้วเราจะรู้ไหมว่า ความรู้สึกยังไงที่อุปมาอย่างนี้ ตรงไหนจับงูตรงไหนจับงูตรงไหนเข้าใจว่างู เข้าใจว่าปลาแล้วจับงูแล้วตรงไหนเข้าใจว่าเมื่อยกขึ้นจับงูขึ้น จับคองูยกขึ้นดูแล้วเห็นเป็นงูเห่า เห็นเป็นงูเห่าตรงไหนนะแล้วทำยังไง จะปล่อย ได้ มีอุบาย ถ้าปล่อยไม่เข้าใจปล่อยงูจะแวงมากัดตัว นี่ตรงไหน มีความรู้สึกอย่างไรใช่ไหมนี่ในเรื่องของวิปัสสนาทั้งนั้นนะ แต่ว่า แล้วก็ไม่พูดแล้วก็ไม่เอาวิปัสสนามาปรับให้รู้สึกอีกที เพราะอะไรเพราะผู้เขียนเนี่ยไม่รู้จะเอาความรู้สึกไหนมาเขียน ไม่รู้จะเอาความเวลานั้นรู้สึกยังไงอะไรแต่อะไรเวลาที่ทำไม่เคยทำวิปัสสนา ก็จะรู้ได้ไงว่าเวลานั้นวิปัสสนามีความรู้สึกอย่างนั้นตรงกันกับข้อนั้นข้อนั้นข้อนั้นอุปมาเหมือนอย่างนั้นอย่างนั้นก็คนเขียนนี่ไม่เคยเลย แล้วจะอุปมาได้ยังไงนี่จะเขียนมาปรับเขียนนักมาปรับความรู้สึกสิอุปมาแล้วมาปรับความรู้สึกให้ฟังว่าเวลานั้นอย่างนั้นเหมือนอะไร ก็ไม่ได้เพราะยังไม่เคยมีความรู้สึก ขึ้นรีบเร็วขึ้นจากน้ำยืนยังขอบฝั่งสระแล้วกลับหน้าแลดูหนทางอันขึ้นมา ไม่เห็นอสรพิษติดตามมาแล้วก็ดำริว่านี่อุปมาความรู้สึกนั้น อาตมาพ้นจากอสรพิษอันใหญ่ อุปมาด้วย ตัวพระโยคาพจรกุลบุตรเมื่ออาตมาภาพได้ ก็เมื่ออาตมาภาพยินดีถือว่าตนว่าเป็นของอาตมาบุรุษ ดุจบุรุษจับคองูออกพูด ภายในน้ำสำคัญว่าปลาแล้วก็ยินดีนั้นเมื่อพระโยคาพจรเจ้าจำเริญพระวิปัสสนายังลงเห็นสังขารธรรมโดยไตรลักษณ์นั้นไตรลักษณ์ทั้งสามคืออนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ40นั่นก็ตกอยู่ในสามอย่างนี้นะคะ ก็ตกอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาไปจากอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ทั้ง40นั้นไม่มีนอกไป แล้ว อนัตตลักษณะแล้วมีความสะดุ้ง ด้วย ขยะตูปฐานญาณปานบุรุษยกมือขึ้น จากสุ่มจากช่องสุ่มเห็นแสบศีรษะ ทั้งสามแห่งงูแล้วสะดุ้งตกใจนั้นเมื่อพระโยคาพจรเจ้า เล็งเห็นโทษในสังขาร ด้วยอาทีนวญาณ อาทีน วานุปัสสนาญาณ แล้วและเหนือนาย ด้วยนิพพินทญาณ นุปัสสนา นิพพิทานุปัสสนาญาณนั้นปานดังบุรุษ เห็นแสบศีรษะ ทั้งความรู้ว่างูมีความสะดุ้งตกใจเล็งเห็นโทษแล้วก็นายปรารถนาเพื่อจะสละให้พ้นจากอาตมา เมื่อพระโยคาพจรยกสังขารธรรมขึ้นสู่พระไตรลักษณ์อีกเล่า เพราะจะตกแต่ง แสวงหาอุบายอันจะพ้นจากสังขารด้วยปฏิสังขานุปัสสนาญาณนั้นปานดังบุรุษแสวงหาอุบายอันจะสละให้พ้นจากอาตมานั้น แท้จริงขณะเมื่อบุรุษ คลายงูจากแขนอาตมาแล้ว แกว่ง เวียนบนเหนือศีรษะ สิ้นสามรอบ จะทำให้ทุพพลภาพมิอาจเพื่อที่จะเลี้ยว ขบอาตมาได้ ก็สละให้พ้นอาตมา ได้เป็นอันดี จะมีอุปมาดุจเจ็ดดุจใด และพระโยคาพจรพิจารณาสังขารยกขึ้นสู่พระไตรลักษณ์เล็งเห็นว่าเที่ยง พิจารณาไตรลักษณ์ จะทำให้ทุพพลภาพ ให้ถึงซึ่งสภาวะมิอาจเพื่อจะปรากฏ ด้วยอาการเล็งเห็นว่าเที่ยงว่าเป็นสุขว่างามแล้วนะ ว่าเป็นตัวว่าตัวตนแล้วก็สละให้พ้น เป็นอันดี ก็มีอุปมาดังนั้น ปัญญาแสวงหาอุบายอันจะสละสังขารธรรมนี้เนี่ยมันไอ้ที่ต่างๆเนี่ยไอ้โตต่างๆ40อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนั่นแหละเป็นอุบายอันหนึ่ง ที่จะให้สละ ที่จะให้สละตัวตน หรือเห็นว่าเป็นสุขหรือเห็นว่าเที่ยงหรือเห็นว่างาม ปัญญาแสวงหาอุบายอันจะละสังขารธรรมดังนี้ได้ชื่อว่าปฏิสังขานุปัสสนาญาณ บังเกิดในสันดานแห่งพระโยคาพจรใช่ไหม ไอพิจารณาในนั้นบอกว่า ปฏิเมื่อเกิดนิพพิทาญาณเห็นโทษแล้วพอเห็นโทษเห็นภัยแล้วก็เกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายในสังขาร แล้วก็เลื่อนขึ้นไป พอปฏิสังขาญาณ หาทางจะออกจากสังขารหาทางจะพ้นจากสังขาร เนี่ย วิปัสสนา40นั่นน่ะ ที่พิจารณาอยู่ในวิปัสสนา40นี่ ไม่เที่ยงบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นอนัตตาบ้างใน40เนี่ย การพิจารณาอย่างนี้อยู่ในปฏิสังขาญาณ ที่ว่าหาทางออก หาทางออกเนี่ยคือจะออกด้วยอะไร จะออกด้วยอนิจจังหรือจะออกด้วยทุกขังหรือจะออกด้วยอนัตตา อันนี้คือหาทางออกไม่มีจะไปไหนไม่มีทางคือจิตท่านไม่ออกไปข้างนอกไม่ไปไหนเลยนอกจากจะอยู่ วนอยู่ในอนิจจังลักษณะอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะเท่านั้น อันนี้อยู่ในปฏิสังขาญาณที่ว่าหาทาง จะออกหรืออยากจะออกอะไรอย่างนี้ แสดงปฏิสังขานุปัสสนาญาณเท่านี้แต่นี้จะแสดง สังขาเบกขาญาณ สืบต่อไป คุณมุนจินตุกมยตาญาณหายไปนะฮะ ไม่เห็นมีนะ แสดงปฏิสังขาญาณ ปฏิสังขาญาณแล้วก็สังขารุเบกขาญาณนะ คือที่จะออกไปออกจากสังขารน่ะ จะออกไป ถึงพระนิพพานน่ะ ก็ ต้องออกที่ปฏิสังขาญาณ โสเอวัง ปฏิสังขานี่ไปเอาละบาลีไม่เอานะคะ พระโยคาพจรกุลบุตรนั้นเมื่อกำหนดกฎหมาย พินิจพิจารณาเห็นว่าสังขารธรรมเป็นเครื่องเปล่าเครื่องสูญ ด้วยปฏิสังขานุปัสสนาญาณโดยในดังพรรณนามาจนี้แล้วลำดับนั้นพระโยคาพจรจึงกำหนดอาการที่ศูนย์ ประกอบด้วย เงื่อน เป็นสองเงื่อนนะ พิจารณา นี่พิจารณาในสังขารใน สังขารุเบกขาญาณนะฮะ แล้วจึงพิจารณากระจายขยายออกเป็นสี่เงื่อน แล้วกระจายออกพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการหก แล้วกระจายออกอีกเล่าพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการแปดครั้นแล้วขยาย ออกอีก พิจารณาที่ศูนย์ ด้วยอาการ10แล้วไม่หยุดแต่เพียงนั้นขยายออกพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการ12แล้วไม่หยุดแต่เพียงนั้น แผ่ออกพิจารณาที่ศูนย์ด้วยอาการ42โดยในพิสดาร42นี่ เป็นในเป็นที่สุดละ และ ข้อซึ่งกำหนดอาการเป็นที่ศูนย์ประกอบด้วยเงื่อน เป็นสองเงื่อนนั้นคือพระโยคาพจรกำหนดว่าสังขารธรรมนี้เปล่าจากอาตมามิได้เป็นอาตมาประการหนึ่ง กำหนดว่าสังขารธรรมนี้เปล่าจากของอาตมาบ่มิได้เป็นของแห่งอาตมา ประการหนึ่ง เป็นสองเงื่อนชนี้ และข้อซึ่งพิจารณาให้กระจายขยายออกเป็นสี่เงื่อนนั้นคือพระโยคาพจรพิจารณาว่า ด้วยตนแห่งเรานี้จะได้มีในที่ใดๆที่หนึ่งนี้ เป็นการอันใดอันหนึ่ง หาบอกไม่ได้นี่เป็นอีกเงื่อนหนึ่ง นี่พิจารณาเงื่อนสี่นะ พิจารณา ตัวตนแห่งเราที่เราควรจะสำคัญว่าเป็นของตน